จากเดิมที่เคยบอกว่าจะเปิดได้ปลายปลายปีก่อนปีใหม่ใช่ไหมครับเลื่อนไป สิบหก มกราคมปีหน้า
อืม
ล่าสุดนะครับมีการไปยื่นหนังสือนะครับโดยกลุ่มนักร้องนักดนตรีและอาชีพอิสระไปยื่นกับคุณศิริกัญญาตันสกุลสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลมีคุณจอเอกราชอุดมอำนวยไปเนี่ยนะครับโดยบอกว่าการเตรียมความพร้อมเปิดผับเปิดบาร์มีต้นทุนที่ต้องลงทุนไม่ว่าจะเป็นต้นทุนวัตถุดิบอาหารค่าจ้างเรียกทุกคนกลับมาทำงานซึ่งตอนแรกพวกเขาก็พร้อมกันมาแต่ปรากฏว่าเจอคำสั่งของรัฐบาลที่เลื่อนออกไปทำให้มีผลกระทบออกมา ก็เลยมีข้อเรียกร้องแบบนี้นะครับ
ค่ะ ก็คือมีข้อเรียกร้องให้ยกเลิกการจำกัดเวลาจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้เป็นไปตามกฎหมายปกตินะคะ ขอให้ดำเนินการเปิดประเทศและเปิดกิจการตามลำดับเวลาที่นายกรัฐมนตรีลั่นวาจาไว้ ขอให้สสกดดันภาครัฐในการเร่งช่วยเหลือเยียวยาธุรกิจ ออกมาตรการให้สามารถเปิดกิจการได้โดยมีมาตรการป้องกันโรคเหมือนสถานที่อื่นๆ แล้วก็ข้อสุดท้ายก็คือเรียกร้องข้อเรียกร้องทั้งหมดหากไม่สามารถดำเนินการได้ ขอให้สสหรือกรรมาธิการหาหนทางตามกฎหมายฟ้องร้องดำเนินคดี เพื่อเรียกร้องแทนกลุ่มศิลปินที่ได้รับผลกระทบค่ะ
ครับทั้งนี้กลุ่มผู้ประกอบการมีอาการยื่นเสนอนะครับขอให้เปิดกิจการให้ได้เป็นวันที่หนึ่งธันวาคม
นะฮะแล้วก็มีผู้ประกอบการด้วยนะ
ครับก็
น่าเห็นใจนะ อย่างเช่น กรณีของผู้บริหารโรงเหล้าแสงจันทร์เนี่ยพี่เก๋
อืม
คือเขาบอกเขาพยายามแล้วอะ เขาพร้อมนะ เขาบอกว่าปรับรูปแบบนะ จากเดิมที่มีให้บริการเป็นผับปรับมาเป็นร้านอาหาร เปิดไฟส่องสว่างมากขึ้น ปรับรูปแบบวงดนตรีลดสมาชิกในวง ทำทุกอย่างแล้ว
เนะงดให้เต้น
ค่ะ
อืม
ในร้านก็งด
เออ
อืม
เออ
นะฮะ
แล้วแล้วตอนนี้เนี่ยก็ต้องไปขอมาตรฐานชาก็ไม่ต่างอะไรจาก Thailand Pass อะฮะ
นั่นแหละ
<laughs> คือ <laughs> บ้านเราเนี่ยนะไอ้พวกระบบการขออะไรพวกนี้มันควรจะต้องสะดวกและรวดเร็วและ
เออ นะ มันต้องวางแผนล่วงหน้าไง คุณรู้อยู่แล้วว่าคุณจะเปิดเนี่ย
traceable อืม
ไม่ใช่ปุ๊บปั๊บคุณนึกจะเปิดก็เปิด อย่างน้อยคุณก็ควรจะมีการวางแผนให้ทุกคนได้มีเวลาเตรียมตัว
อืม
ค่ะ
ใช่ไหม